สวัสดีครับผม สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่ 45เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ 45เข้าตรงๆ สองสูตรเนาะครับพี่น้องเนาะ สูตรพิชิตเงินล้านกับซอง 60,000กับเข้า 17 เต็มๆ เข้าเต็มๆเลย เอ้าพ่อ เอาพ่อหมานบ่ครับ ได้หลายปานใดพ่อ พ่อได้หลายปานใดครับ
บ่ถืก
เอาคือว่าบ่ถืก
คือ 704
เอา 704
ครับ มักหลาย 704
อ้าว อันเลขอันสูตรพิชิตเงินล้านอันของอันปู่ก็ยังอัน 17 ตัวเดียว
เออ แล้วมัก
บาดนี้ก็สูตรซองหก
มักนำหลวงพี่ 40 มัน 418
เลขซองประมูล 60,000 กับ 17 นี่แหละครับ
เออ
เอาก็มาตามกันต่องวด พี่น้องเฮาก็สิโชคหมานนำหลายอยู่เนาะ แม่นบ่พ่อ
หลาย
หลายเด้เนาะ
โอ้ย
หลายมาก
เอาเลขบ่หลาย เอาหลายมาอยู่บ่ ได้หลายบ่
คนมันบ่เนาะ
ซุม FC มันหลายอยู่แล้ว มันก็สูตรใดมันเข้าบ่ได้ล่ะ
โอ้ เออ เข้าทุกสูตรพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ
สูตรน่ะ
ของปู่ 45นี่
เข้าบ่ทุกสูตร
อันนี้สูตรบน
เนาะ บนตรงๆ
สูตรบนตรงๆ โอ้ย เข้าตัวเน้นตรงๆเลยตัวนี้ เข้า 17 ตรงๆ
ตรงตัว
โอ้
สูตรเลยนะของปู่อะ เพราะว่า
เข้า 17 ตรงๆ
ปู่ให้ 17 ขวดอะเนาะ
ป๊าด สุดโตดแม่นี่แม่ นี่แม่ สุดโตดนี่แม่ คันมันเป็นหนึ่งนี่เข้าโตดเนาะ
เนาะ
มันเป็นหนึ่งนี่เข้าโตดเลย เป็นศูนย์ซะ มันจะเสียดาย
สูตรโตดของเขานั่นน่ะมา
พี่อัน มันจังอันเข้า พี่คันจับถืกนี่ เห็นบ่ 147 คันมันจับเนาะ
สูตรโตดของเขานั่นก็ถืก
พี่เลยเนี่ย
ครับ
เขาส่งมาเนี่ย เขาเปี้ยเลยเนี่ย 17 17
อันนี้
<laughs>
โอ้
โอ้ เขาตัดตัวเน้นตัวนี้เนาะครับเนาะ เขาตัดตัวเน้นเลย
ตัวเน้นอย่างเดียว
อันนี้บ่แม่นว่าเลขออกแล้วมาป้ายสีเอา บ่แม่นเนาะครับเนาะ
มีกลับ
เลขหัว กัน เลขหัวตะออกได้ชั่วโมงเดียว
กลับกันก็เพียงแค่ 16
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
บนล่าง
เอ้า ผมบ่ได้เบิ่ง อันนี้สูตรใดครับนี่
อันนี้ล่างตรง
โอ้ย ผมจะได้อ่านใหม่เลยนี่
ล่างตรง ล่างตรง อันนี้เลขประมูล
ครับ อันนี้เลขประมูลนี่ผมได้อ่านอยู่นี่ เลขประมูลซอง 60,000นี่ก็เอาอยู่ในของผมเข้าเด้ครับ มี 17 อยู่เด้ครับนี่
เลขประมูลเข้าบนเข้าล่างแหละ
ครับ
84 ก็มา 4 เนาะ ใครติดตามเลขแนวทางประมูลบนก็ 84 ก็มา 4 ค่อนข้างที่จะ เดินดีอยู่พอสมควรก็มาติดตามกันเนาะ ก็แสดงความดีใจกับผู้ที่โชคดีมีชัยเนาะร่ำรวย
โอ้ผมว่าคิดว่าสิโชคดีหลายอยู่ครับ
เออเพราะว่า
เพราะว่าเลขเข้าคักแล้วก็บ่ได้ให้หลายคู่หลายตัว
เอ้าอยู่กับปู่40วันนั้นก็ให้17เม็ดเดียว
สูตร
แม่นอยู่ค่ะ17เม็ดเดียว
ครับ
17 เม็ดเดียวที่ประหัตถ่ายอะเนาะ
แล้วค่ะหัน ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
และกำลังวันเราก็ต่อเนื่องเห็นไหม
แม่นอยู่
อาจารย์ว่า259ไม่มาเห็นไหมมา3ตัวเลย3ตัวบน2ตัวล่างเห็นไหม
ครับ
มีแนวทางนี่คือเลขประมูลบนอันนี้เราเรียบเรียงก่อนก่อนเนาะ
อันนี้ผมบอก FC อันแคปหน้าจอไว้แล้วครับนี่ผมไปอ่านแล้ว
เออ
ครับงวดที่มามันออกวันเสาร์นี่ผมบอกแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยครับนี่
เดิน อ๋องวดจะมาวันเสาร์ป่ะยัง
ครับเพราะว่าเลขบ่เคยหลุดเลยนี่นี่เลขประจำวันนี่บ่หลุดเลย
นี่ไงเป๊ะๆลงแต่วันแรกได้อ่านมั้
อ่านครับอ่านนี่อยู่ในสมุดผมก็มีนี่
ถ้าอ่านก็โชคดีกัน
อันนี้สูตรพิชิตความรวยของปู
สูตรพิสูจน์ความรวยผมก็อ่าน
สูตรพิชิตความรวยใช่ใช่ เป๊ะๆเลยแต่วันแรก
ครับ
ทำไมสีถึงแตกต่างรู้ไหมความหมาย <laughs> คิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเองเพราะอะไรเพราะทุกสูตรเน้นตัวไหน นี่นะ คือเลขพิชิตความรวยทาง FC ก็ติดตามกันเนาะอาจารย์ก็ให้สูตรนี่อย่าง
เดี๋ยวของผมอ่านอยู่ว่า
อย่างที่ออกมาต่องวดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงวดนี้ก็ผมมาตั้งงวดที่แล้วก็ออก07เนาะ
ครับ
07มางวดนี้อาจารย์ก็มาตั้งก็ออก17เนาะ
ครับผม
แล้วงวดต่อไปอาจารย์ก็คร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่าอาจารย์จะต้องหาเลขดับเลขเด่นก่อนแต่ให้ไป4คู่ก่อนแต่ก็ถ้ามีเลขดับเลขอะไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแปลงตอนนี้เรียบเรียงสูตรให้ดูก่อนว่าค่อนข้างที่จะเข้าทุกสูตรแล้วก็เด่นทุกสูตรเนาะของอาจารย์
ครับ ครับ
ก็ติดตามกันแต่ละสูตรแนวทางกันเนาะใครชอบสูตรไหนเราก็ พิจารณาเอาเพราะว่า
นี่
เป็นเลขแนวทางสูตรของอาจารย์เอาอย่างนี้สูตรพิชิตความรวยนี้
ครับ แต่ว่าสูตรพิชิตความรวยครับ เขาหมดเลยเลขวิ่งเลขวิ่งเขาหมด
ผ่านแล้วสูตรพิชิตความรวยนี้ผ่านแล้ว
ครับ
เนี่ย
เขาหมดเขาหมดเลย
เนาะเข้า 17อ่ะก็โอเคก็รู้กัน ทางช่องก็นำเสนอค่อนข้างที่จะเป็นคลิปแรกเนาะก็รู้กันทุกคนแหละเนาะว่าแล้วก็ทำกันเองได้ด้วยอาจารย์ไม่ได้ห่วงนะเอาไปทำแต่มีอย่างคือถ้าตัวนี้ดับ
ครับ ครับบ่
ก็จะเปลี่ยนมาเป็นทางนี้เท่านั้นเองก็คือจับเฉลียงแบบนี้แบบนี้เนาะ
ครับเอา
ก็คอยดูเลขดับเลขเด่นอันนี้
พี่น้อง ครับ พี่น้องเบิ่งไว้เด้ออาจารย์บ่ได้แพงบ่ได้หวงวีซ่าเนาะครับเนาะ
ก็เราก็เดินดีตามสูตรแต่อาจารย์ก็ยังไม่รู้แต่ทางช่องบอกว่าออกวันเสาร์
ครับ
เราค่อยมาติดตามกันเพราะอาจารย์จะต้องหาแนวทางเลขดีเลขเด่นมาเนาะ ทางช่องก็รู้ก็ เลข บน500,000ก็เดินต่อเนื่องเนาะ
ครับ
4มา100
สีมาหลักร้อยครับ
ก็4มา100ก็เดินต่อเนื่อง
ก็ถือว่าเขาครับเลขวิ่ง
ส่วนชุดโต๊ดอาจารย์
วิ่ง
ขาดเลข4ไปมาเน้นที่317เนาะ
ครับ
แต่อาจารย์เจาะให้เม็ดเดียวสังเกตไหม สังเกตไหมว่าสูตรพิชิตความรวยทำไมสีตัวนี้ถึงแตกต่างมีความหมายเนี่ย เห็นไหมทำไมในนี้ถึงมีเม็ดเดียวทำไมนี้ถึงสีแตกต่างกับเขาเนี่ย ความรวยเห็นไหมนี่อาจารย์มีไหมความรวยเห็นไหม
ครับ ครับ
<laughs> ชัดเจนไหม <laughs> เห็นไหมนี่ความรวย
ครับ
<laughs> สีเดียวกัน
ก็มีคลิปย้อนหลังเบิ่งได้เนาะครับเนาะ
คลิปย้อนหลังได้ก็ดูกัน อันนี้ก็เจาะแขนๆเนาะก็โอเคกัน อันนี้ก็ประมูลล่างก็เข้าใจกันดีเนาะเจาะ 60มา61ก็มา1ตัวก็บอกอยู่แล้วเนาะก็
ครับ ครับ
สมหวังกันในแนวทางวิ่ง
สองตัวมาสองตัวมาตัว
ส่วนล่างตรงอาจารย์ แต่งวดนี้ผิดเพราะงวดที่31ออกกลับเนาะพี่น้องเนาะ
ครับมันออกตัวกลับคือว่าผิดครับถือว่าเขาได้ผมว่า
ออกตัวกลับก็ไม่เป็นไรคือผิดในสูตรแต่เลขไม่ผิดเนาะ
ครับ
ผิดในสูตรอาจารย์งวดที่31ผิด ก็เรามารอดูว่างวดที่32จะตรงไหมแต่เลขออกถูกอยู่แต่เราถือว่าผิดในสูตรเพราะล่างตรงๆเนาะ
ครับล่างตรงๆมัน
ค่ะ
ล่างตรง
ออกตัวกลับ
ออกตัวกลับแต่ส่วนบนตรง ไม่พลาดเนาะไม่พลาด เน้นถูกตัวด้วยแล้วก็เลขวินเนาะ1 3 4 7 8มา3ตัว4 1 7เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่อาจารย์เราศูนย์มาใส่นี่คือเลขเดิน0กับ9ที่อาจารย์บอกให้ฟัง เลขเดิน0กับ9แต่ในสูตรไม่มี9มีแค่0ก็เอา0มาจับใส่ให้เฉยๆที่เฉพาะเลขเด่นเนาะเฉพาะเลขเด่นตัวนี้ตัวนี้ แต่จริงๆแล้วเลขวินตัวนี้คือ1 3 4 7 8เข้า3ตัวนะ
ครับอาจารย์บอกอยู่ในว่าให้ไปวิ่นเดา
ก็เข้าใจ วินเรา 3 4 7 8เพราะว่า
ครับไปวิ่นเดา เขาฮอดสามตัวตัว
คนที่ดูติดตามในแนวทางมืออาชีพหรือว่าเซียนทั่วไทยทั่วโลกถ้ามองนี้เขาจะมองออกแล้ว
ครับ
ก็โอเคก็ติดตามกันไปเนาะว่ากันไป ผู้ใดโชคดีก็มีความสุขขอดีใจน้ำเด้อแสดงความดีใจน้ำอ่ะ มาดูในแนวทางงวดนี้วันที่16
อันนี้งวดวันที่ 16 บ่ครับนี่ โอ้ให้ตองกด
แต่ เป็นเลขหลักตัวเดียวกันแต่อาจารย์ยังไม่ได้หาเลขเด่นเลขดับคือแนวทาง2ตัวบนนี้เนาะ
อืมครับครับ
ว่าจะมีเลขเด่นเลขดับตัวไหนก็จับคู่ให้ก่อนคือ07 17 08 18ในแนวทางผู้ที่อยู่ใกล้สลากลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ก็ชอบตัวไหนก็หยิบยื่นไปก่อนโดยเฉพาะ ขวัญหายหมดคือ08
<laughs> ครับอืม
ขวัญหนีดีกว่าคือ 08 80กับ18เนี่ย
มีแล้วครับกับ18นี่แหละครับ ครับ
เขาจะกลับมาเยือนเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็พิจารณาดูนะ
ย้อนหลังเนาะ
ย้อนหลังนะแต่อาจารย์บอกไว้ก่อนนะว่า
แม่นอยู่ครับ
ในแนวทางสูตรตรงนี้ยังไม่ได้หาเลขเด่นเนาะก็ให้ไปก่อนเพราะว่าวันนี้เลขเพิ่งจะออกไป
ครับ
เอาก็ติดตามในแนวทางสูตรพิชิตความรวยของอาจารย์อันนี้เขียนไว้ก่อนนะบนล่างนะ
เอานี่แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะอันนี้
อันนี้เขียนไว้ก่อนว่าบนล่างเดี๋ยว FC เข้ามาดูใหม่จะไม่เข้าใจ
ครับ บนล่าง
บนล่างก็อาจารย์ก็ ตอนนี้ก็ยังความพร้อมยังไม่พอเนาะก็แถมก็มืดก็ค่ำก็ ก็เขียนให้ดูก็เข้ามาบนล่างเนาะ ก็แนวทางก็คือ07 17 08นี่จะหวนกลับมาให้เราหรือเปล่า18เช่นกันเพราะงวดนี้ผวากันทั้งประเทศ
<laughs>
แม่นอยู่ค่ะปู่
แต่พิเศษคือตัวนี้เนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับแต่ว่าคนที่โชคดีหลายกว่าเด้ครับนี่
ก็โชคดีเพราะว่าไม่อั้นไม่กันด้วยใน
โชคดี
แม่นอยู่ค่ะ
เลขบ่อั้นบ่กัน
บ่อั้นบ่กัน
เลขไม่ค่อยอั้นไม่กัน
ครับ
แต่เขาจะอั้นไปที่ตัวอาจารย์เน้นไง ที่ว่าอาจารย์เน้นทีแรก
แม่นอยู่ค่ะ
แต่อาจารย์จะเว้นช่องเอาไว้คือ 17 ใช่ไหมในคลิปแรก
ค่ะ
ครับ
อ้าวจำได้ อาจารย์ยังจำได้เลย <laughs> เออ เอาก็ขอให้ร่ำรวยเด้อพี่น้อง ชอบสูตรไหนก็มาถามมาไถ่กันได้ อาจารย์ก็ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้หรอก พอดีมีแต่ 16 17 ไม่มี 61 ไม่มีเนาะ มีแต่ 16 อ่ะ ก็ขอให้ร่ำรวย อ่ะ ตามนี้ก่อน
เอาครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม อาจารย์ไก่ต่องวดเนาะครับเนาะ ก็มี 07 17 07 18 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลอตเตอรี่มาก็หาจับจองได้เด้อครับเด้อ เอามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครบแล้วค่ะ แปดค่ะ
เออ